สวัสดีครับภูมินะครับจากช่องภูมิใจนำเสนอนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้ามหานครนะครับ สาขาประชาชื่นนะครับ เราก็มีนัดมาชมรถรุ่นใหม่ของเขากัน หรือ Toyota Corolla Cross นะครับผม
ฮัลโหล
โอ้นี่มันจิรพานี่นะไม่ใช่อ๋อเดี๋ยวแนะนำก่อนนะครับ
ไม่ใช่เขาเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
อันนี้เป็นเซลล์รุ่นพี่นะครับผมสมัย
สวัสดีค่ะ
ยังแบบเบาะอยู่นะครับ ปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยอ้วนมากนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ผอมเพรียวเพราะว่าไปขายชาพีชนะครับชาพีชอ่ะใครสนใจก็เดี๋ยวเปิดวาร์ปไปให้นะครับผม
ตอนนี้ อ้วนอยู่ อ่า โอเค เนาะ
โอเค วันนี้เราก็จะพามาดู Corolla Cross นะครับอ่าก็เป็นตัวโมเดลคันใหม่ของ Toyota เขานะครับ ก็มีกี่ มีกี่รุ่นเนี่ยพี่ต้อม
ตอนนี้มันจะมีแยกเป็นเบนซินแล้วก็เป็นตัวไฮบริด
อ๋อ
อ่าแต่ก็จะแบ่งเป็นเอ่อสี่ราคา
ตีราคาอืมก็คือมีพันแปดธรรมดากับพันแปดไฮบริดนะครับแล้วก็ที่มาดูที่โชว์รูมนี้เนี่ย
ใช่ค่ะประมาณ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าทุกๆโชว์รูมอ่ะ มันมีแต่รุ่นท็อปเว้ย แต่ว่ารุ่นที่เราจะซื้ออ่ะ
อ่า
มันต้องเป็นรุ่นแบบนี้นะครับ
อ่าอ่า
ซึ่งหาดูยากมากนะครับ ก็เลยว่าโอ้ยถ้างั้นเราโทรหาพี่ต้อมก่อนเลยดีกว่าว่าพี่ต้อมมีรุ่นนี้ไหม แล้วดันมีนะครับเราก็ดิ่งมาหาพี่เขาเลยนะครับ
อืม
มาดูด้านหน้านะครับ ก็ คนคงรีวิวไปเยอะแล้วนะ ก็อันนี้เรามารีวิวในฐานะผู้ใช้ Honda กับ Toyota นะครับผม หน้านี่มันเหมือนหมูอ้าปากเลยนะครับ
อุ้ยตายแล้ว
แต่ว่าสวยสวยสวยนะอ่ามาในแนวลุคของกึ่งกึ่งผู้ใหญ่นะครับกึ่งกึ่งผู้ใหญ่แล้วก็ความพิเศษของตัวไฮบริดเนี่ยเห็นไหม มันมีโลโก้สีฟ้า คือขับไปที่ไหนเนี่ย รู้เลยว่าอันเนี้ยไฮบริดนะครับ
อืม
ไฟหน้าก็เป็นแบบ Light Guiding นะครับผม ไฟหน้าเห็นไหมมีสีฟ้าด้วย อันนี้คือความพิเศษของของรุ่นใหม่ๆของโตโยต้าเขาที่เขาพยายามจะแยกลายของตัวไฮบริดเนี่ยให้แตกต่างจากตัว พันแปดร้อย อย่างชัดเจนเลยนะครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ต้อม
ตัวนี้จะเป็นรองท็อปค่ะต่างจากตัวท็อปประมาณเกือบแสนอยู่ที่หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน
อืม อ๋อ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นราคาเปิดตัว
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าถ้านานกว่านี้ราคามันขยับขึ้นไปไหมครับ
เอ่อจะบอกว่าราคาเปิดตัวที่ราคาพิเศษจะเป็นตัวเริ่ม
อืม อ๋อ เป็นตัวเริ่มนะฮะ
ใช่ค่ะเราเราเรามีส่วนลดให้ลูกค้าจากตัวลดเลยสามหมื่นบาท อ่าราคาเปิดตัวเนาะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยค่ะก็จะเป็นในเรื่องของพวกดอกเบี้ยพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ๋อโอเคคือโตโยต้าเนี่ยเขามีแคมเปญที่ support ลูกค้าเก่าดอกเบี้ยเนี่ย่ถูกมาก
อ่าใช
สมมุติว่ากู้ประมาณสักเจ็ดแสนดอกเบี้ยแค่
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งจุดเก้าเก้าก็มีตอนนี้มันมีต่ำสุดถึงหนึ่งจุดห้าเก้า
หนึ่งจุดเก้าเก้า อ่า โอ้หนึ่งจุดห้าเก้าก็คิดซะว่าเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวอ่ะเสียแค่เดือนละ
อ่า
ไม่ถึงพันนะถ้าถ้า
หนึ่งจุดห้าเก้าหนึ่งจุดสองเก้าแถมประกันก็มีนะรุ่นนี้แต่ว่าโดยรายละเอียดต้องคุยกันนะอ่าใช่
ถ้าคิดแบบไวๆเออประมาณนั้น อ่าต้องคุยกันนะก็อันนี้ก็แต่ละโชว์รูมตอนหลังเนี่ยโตโยต้าเนี่ยคือจะเป็นเหมือนกับ global แล้วคือแทบจะเท่ากันหมด ก็คือ
ใช่ค่ะ
ซื้อการดูแลกันดีกว่า อย่างผมเนี่ยกับพี่ต้อมเนี่ยก็รู้จักกันมาเป็น สิบ ปีละ แถวบ้านก็โชว์รูมก็เยอะแยะนะ แต่ก็มาหาพี่เขาเพราะเรื่องของการบริการละกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดด้านในนะครับโอเคแล้วก็ ความพิเศษของรุ่น top top ของ Toyota เขานะครับคือหลังๆเนี่ยมันจะเป็น smart key นะครับคือหรูหรามากเมื่อก่อนเนี่ยโตโยต้าจะจะมีกุญแจแค่แบบเดียวคือเหมือนเหมือนทรงวีโก้นะถ้าเกิดใครใช้โตโยต้าเนี่ยรู้เลยนะครับแล้วก็ความพิเศษของ smart key เนี่ยคือคุณเนี่ยเอากุญแจเนี่ยเก็บไว้ในกระเป๋าตลอดเลยนะครับเข้ามาใกล้รถเปิดประตูรถได้เลยแล้วก็มันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับที่ที่ผมชอบมากคือผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่อ้วนในระดับหนึ่งละกันแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราขึ้นลงรถที่เป็นอย่างพวก fortuner หรือรถสูงๆนะครับคือเราจะขึ้นลงลำบากนะครับแต่ถ้าเป็นคันนี้นะครับ ไม่แน่ใจคนอื่นคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่ว่าตัวองศาประตูของเขาอ่ะมันกว้างนะครับแล้วก็เวลาเราขึ้นลงอ่ะ ปุ๊บ เห็นไหมฮะเอาใหม่ นะครับเอาใหม่เรา ขึ้นแล้วก็ลง ปุ๊บคือมันมันมันง่ายมากนะครับในการที่จะเข้าออกรถคันนี้นะครับหรือประตูหลังนะครับ อ่ะ ค่ายอื่นเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ว่ารถคันที่ผมใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็น Nissan Juke hrv Jazz นะครับทุกคันขึ้นด้านหลังยากหมดเว้นแต่คันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า คือมันนั่งสบายมากอ่ะเลยแบบถูกใจอ่ะไม่รู้จะใช้ศัพท์แบบไหนดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในกันนะครับ เซลล์ไปไหนนะ
อยู่นี่ค่ะ
<laughs> โอเคนะครับก็ เราเข้ามาดูภายในนะครับรถราคาระดับประมาณหนึ่งล้านบาทเนี่ยแน่นอนว่าภายในเนี่ย เขาหรูหราเนาะอ่าถามถามเซลล์เซลล์ว่าสวยไหม
มันหรูขึ้น
หรูขึ้นนะ
ทำความสะอาดง่ายขึ้นเนี่ยเอ่ออันนี้ดูแบบอารมณ์แบบผู้หญิงเนาะที่จะต้องดูแลรถอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกเป็นโนแบ็กอย่างเงี้ยค่ะบางค่ายอ่ะก็คือจะต้องมีการเคลือบฟิล์มอะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือเขาจะเป็นแบบว่าใช้ผ้าเช็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เลยนะคะแล้วก็ข้อดีเลยก็คือทุกอย่างนะคะทำงานเขาเรียกว่าเมนูเขาทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นอ่าก็คือใครใช้ก็ได้นะคะ
อ่า อืม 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 อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อ่า
เนาะอย่างเงี้ย
นี่อ่ะเดี๋ยวผมเสริมให้ดูนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยโตโยต้าเนี่ยครับเขาจะด้อยเรื่องของจอมาก
อ่า
แต่พอมาในโมเดลหลังๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น altis หรือ Corolla Cross ตัวเนี้ยที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยครับจอเนี่ยมันใหญ่มาก
อืมเจ็ดนิ้ว
ใหญ่เวอร์มากเจ็ดนิ้วนะแล้วก็ความไวของของเขาเนี่ยค่อนข้างจะถือว่าไวเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมปกติเนี่ยถ้าถ้าเราเลื่อนเปลี่ยนจอครับมันจะคิดนานนะครับแต่คันนี้
ใช่
ก็ถือว่าประมวลผลค่อนข้างไวเลยนะครับแล้วก็รองรับ Apple CarPlay Air เป็น Air Auto
ค่ะ
มันมันแยกโซนไหมพี่สองโซนนะอ่าอันนี้คือข้อดีเลยนะครับคือบางคนอาจจะมองว่าออปชันนี้มันเป็นออปชันที่แบบไร้สาระรถนั่งคันเดียวกันอ่าทำไมต้องแยกแยกแอร์กันนะครับแต่จะบอกว่าแอร์ตัวเนี้ย
สองโซนค่ะ อ่า
มันจะทำให้การขับขี่ของคุณมีความสุขเพราะคุณจะไม่โดนภรรยาด่าแน่นอนว่าเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน
อ่าถูกต้อง
อันนี้ผมฟันธงนะครับเอานะ
นี้อวดได้ไหม
วันไหน
อ่า
อืมมีช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า
ใช่
มาแล้วนะครับ
มัน มันเหมือนกับไม่สำคัญนะแต่บางครั้งที่เราจำเป็นต้องใช้หรือว่าคนที่แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยนะชาร์จได้แปลงไฟมาเรียบร้อยนะคะ
อืม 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 ครับ พามาชมข้างหลังกันนะครับอ่าเราเข้ามาข้างหลังแล้ว นะ เซลล์เราไปไหนแล้วนะครับ <laughs> โอเคก็อันนี้ให้ชมก่อนว่าความสะดวกสบายของรถที่เป็นห้าประตูนะครับคือแน่นอนล่ะ legroom ก็เยอะ headroom ก็เยอะเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็เบาะมันปรับเอนนอนได้นะครับอันนี้คือความความพิเศษของเขาแล้วก็มีมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้ว ก็ โอเคเลยแหละแล้วก็วัสดุของตัวเบาะครับเขาค่อนข้างจะหรูหราถ้าถ้าเทียบกับ ค่ายอื่นนะครับถ้าเทียบกับค่ายอื่นคือที่ไปดูมาก็ก็ดูมาหลายรุ่นแหละแต่ว่าพอมาเจอวัสดุของรถคันนี้ก็ถือว่าได้เปรียบของค่ายกว่าค่ายอื่นเลยนะครับระบบความปลอดภัยคันนี้ถ้าเป็นรุ่นไฮบริดเนี่ยมันก็มีมาครบตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นของไฮบริด
ใช่ค่ะ
เนาะอ่าก็
แต่แต่จะบอกว่าความพิเศษของตัวท็อปก็จะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆอ่าเนาะแต่ว่าถ้ารองท็อปเนี่ยสำหรับกลุ่มลูกค้าที่อ่าอาจจะขับรถเป็นแล้วเก่งแล้วแล้วก็ไม่ชอบระบบการเตือนเยอะอ่า
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
เนาะ
แล้วก็ราวหลังคามีเฉพาะท็อป
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้
ซันรูฟ moonroof
อ๋อโอเคมาชมข้างหลังนะครับคือข้างหลังเนี่ย คนที่บอกว่าสวยก็ว่าสวยนะมันเหมือนอารมณ์เหมือน Harrier หรือ Lexus ตัวห้าประตูของเขานะครับซึ่งเป็นรถระดับ High Class ของตัว crossover ของเขานะฮะแล้วก็เทคโนโลยีนี้สงวนสิทธิ์ให้เฉพาะท็อปกับรองท็อปเท่านั้นนะครับ โอเค มา อ่าเราพามาดูตรงนี้ก่อนคือสาเหตุที่เรา นิยมตัวห้าประตูเนี่ยแน่นอนแหละ พื้นที่เก็บของนะครับคือถ้าเป็นเก๋งเนี่ยเราจะเก็บของได้แค่นี้ ได้แค่นี้จริงๆแต่ถ้าเป็นห้าประตูเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ นี่ นี่เห็นไหมครับเราสามารถที่จะพับเบาะด้านหลังเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มสเปซนะครับในการเก็บของนะฮะเครื่องยนต์ของเขาก็เหมือนเดิมนะครับคือเราใช้ Prius อยู่ไงเราก็เลยรู้ว่าเครื่องยนต์เหมือนเดิมประหยัดเหมือนเดิมนะน่าจะน่าจะเกินยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรเหมือนเดิมเนาะโอเคแล้วก็ ความพิเศษที่เห็นชัดๆเลยนะครับคือการวาง layout ของเขาอะเปลี่ยนไปคือด้วยความที่ว่ารถของเขาอะมันใหญ่ อ่ามันไม่ไม่แออัดเหมือนเหมือนตอนที่อยู่ใน Prius นะครับโอเคอ่าพี่ต้อมพี่ต้อมเข้ามาหน่อยอ่าตัวนี้รับประกันยังไงเอ่ย
อ่าห้าปีหรือหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล
ห้าปี อ๋ออันนี้คือได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่คือได้หมด
ใช่แล้วก็แบตเตอรี่รับประกันให้สิบปี
สิบปีก็คือห้าปีแรกโตโยต้ารับประกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับอินเวอร์เตอร์อ่ะ อินเวอร์เตอร์ก็น่าจะ สิบถึงสิบห้า ปีเหมือนเดิมมั้ง นะครับอืมเพราะว่าอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของของรถไฮบริดนะครับถ้าเกิดว่าคนที่ใช้ไฮบริดมาก่อนเนี่ยจะรู้ว่าจุดตรงเนี้ยโตโยต้าดูแลเราดีมากนะครับมา ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของโปรโมชั่นกันนะครับ เรามาดูกระจังกันก่อน คือกระจังรุ่นของรุ่นท็อปกับรองท็อปเนี่ยเขาเหมือนเขาเคลือบสารอะไรไว้ก็ไม่รู้อ่ะ มันจะเงาเงาลื่นๆนะ เออ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่าจะให้เราเอาผ้ามานั่งแหย่เช็ดทีละรูทีละรูนี่มันก็ไม่ใช่นะ อันนี้เห็นเห็นพี่ต้อมบอกว่าเราสามารถฉีดน้ำ
ใช่
ล้างคราบออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องสี
ทั้งสี
อ่า ก็คือเอารุ่นอื่นเราไม่ดูเราดูแต่ไฮบริดสองรุ่นนี้ท็อปกับรองท็อปนะครับ แต่ใจผมอ่ะจะไปที่รองท็อปซะเยอะ ก็สีก็มีให้เลือกเลือกครบหมด
ถ้ารองท็อปจะเป็นด้านนี้
อืมอันนี้คือรองท็อปอ๋อโอเค
อ่าใช่
แล้วก็
อ่าฮะ
อ่าถ้าเป็นสีสีสีนี้อ่ะก็จะเป็นภายในแบบคันที่เราเรามาถ่ายกันนะครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขาวดำ
เทา
เทา ก็จะเป็นภายในสีแดง
อ่าใช่ค่ะให้ความหรูให้ความรู้สึกหรู
อ่า อ่าอ่าแล้วไอ้สองเทานี้มันต่างกันตรงไหน อันนี้คือเทาเข้มเหรอ
มันจะ อันนี้เขาจะเรียกเทาณเดชน์เทาออกฟ้าๆนิดๆอ่าเทาณเดชน์
เทาออกฟ้าๆอ๋อโอเค แต่น้ำเงินนี้ก็น้ำเงินแบบแจ่มเลยใช่ไหม
เป็นสีใหม่ เนี่ยแบบนี้ค่ะอารมณ์แบบนี้เลย
อืม แบบนี้เลยนะ
นะคะ
ก็รอรถไม่นานก็ถ้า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 ได้ซื้อนะ ก็ก็คงจะซื้อสีน้ำเงิน
อยากส่งมอบ
อยากส่งมอบนะฮะ อืม โอเค โอเค ก่อนที่จะไปคุยเรื่องของโปรโมชั่นกันนะครับ เดี๋ยวเอ่อคุยกันคร่าวๆก่อน
เขาจะให้สิทธิลูกค้าเก่าลูกค้าย้ายค่ายลูกค้าที่ไม่เคยมีรถ
อ๋อ อ๋อ
อ่าคนที่มีสลิปเงินเดือนแล้วก็อายุงานเกินสามปีหรือว่าเป็นผู้จัดการปีนึงอันนี้ก็มีพิเศษให้ดอกเบี้ยเริ่มดาวน์ได้ที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ดูดอกเบี้ยที่สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืมอืม อืม
คือมันตอนเนี้ยแคมเปญเยอะมากนะคะแล้วก็รองรับทุกเพศทุกวัยต้องบอกงี้นะคะ
อืมอืมอืม อืมนะก็คืออ่าไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นเพศที่สามนะครับตุ๊ดทอมดี้นะครับ ตอนนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้หมดแล้วนะ ที่ผมถามคร่าวๆเนาะแล้วก็ยังไม่เคยแนะนำอย่างเป็นทางการเลยพี่ต้อมก็เป็น team manager
อ่า
ของโตโยต้ามหานครที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดวาร์ปมาให้ข้างล่างนะครับ คือสามารถเข้ามาคุยกับพี่ต้อมได้โดยตรงเลย พี่ต้อมก็จะแนะนำทีมงานให้นะครับ อยากได้เซลล์หล่อเซลล์สวยเซลล์นมใหญ่
ตายแล้ว
ก็บอกพี่ต้อมนะครับผมหรือว่า
พี่แสดงว่าพี่ไม่มีสิทธิ์ขายใช่ไหมที่พูดมาเนี่ย
<laughs> ก็แต่แต่พี่ต้อมก็ต้องขายใช่ไหมต้องขายอ๋อถ้าไม่ขายคือไม่มีเลยอ๋อโอเคอันนี้เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์นะโอเคก็ประมาณนี้ก็ยังไงผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์เพจของของทางโตโยต้ามหานครไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆก็มีนะก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น
ขาย ถูกต้อง
Revo altis Vios เดี๋ยวนี้มีขายปะ
มีมีขายแต่คนจะไปเล่นเอ่อยาริสกับเอที
ยาริสอ๋อโอเคนะครับแล้วก็เห็นบอกว่ามีรถแบบออกไปใช้งานได้ด้วยเออ่
กันซะเยอะ ต่อคอก ใช จะบอกว่าคือยุคโควิดเนาะอย่าไว้ใจอาชีพตัวเองนะคะควรมีหลายอาชีพลูกค้าบางท่านเนี่ยเอ่อก็เป็นพนักงานกินเงินเดือนแต่ว่าจัดไฟแนนซ์นะเอารถต่อคอกไปวิ่งร่วมเนี้ยเอ่อไม่ว่าจะเป็นตู้นะคะตู้แห้งตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราทำได้หมดนะแท็กซี่นะคะเหลือๆนะคะทำหมดเหมือนกันนะคะแล้วก็ส่งได้ทุกที่ทั่วประเทศเลย
อืมอืมอืม อืม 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 โอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทาง Toyota เนี่ยครับเขามีบริการเอารถไปให้เราชมที่บ้านด้วยนะครับเพียงแต่ว่ารถคันที่เขาจะไปให้ชมเนี่ยมันจะเป็นรุ่นท็อปแต่โจทย์ของผมเนี่ยอยากดูรุ่นรองท็อปมากกว่าทีนี้เนี่ย คร่าวๆเนี่ยรถคันนี้จะเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะที่ผมมาชมรถจริงนะครับคือหนึ่งอย่างคนทำงานของผมมีครอบครัวนะครับมีลูกเล็กหรือเป็นคนโสดก็ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าไลฟ์สไตล์คนเดี๋ยวนี้ของค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เราใช้รถเนี่ยในชีวิตประจำวันกันค่อนข้างจะเยอะกว่าอยู่บ้านรถที่เป็นห้าประตูเนี่ยคือมันมันเหมาะมากคือคุณสามารถเก็บของแล้วก็แทบไม่ต้องเอาออกเลยคือไว้ที่รถในรถคันเดียวเลยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยคุณก็ก็สามารถที่จะบังแบบนี้ได้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ายังไง ได้ข้อสรุปยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ